สวัสดีครับร้าน TatumRack ครับวันนี้จะ แนะนำการติดตั้งตัว rack นะครับผมกับตัวขาจับแล้วก็ตัวตัวคานครับตัวคานเราก็จะมีน็อตอยู่สองฝั่งครับฝั่งบนกับฝั่งล่าง ฝั่งตรงนี้เป็นฝั่งยาวนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นฝั่งสั้นนะครับ เราจะเอาฝั่งสั้นเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใส่น็อต แหวน แหวน แหวนมีแปะสองตัวแหวนสปริงหนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ หลังจากใส่ไปปั๊บเนี่ยเราก็จะ เดี๋ยวจะทำวิธีการ ตั้ง ตั้งคานซ้ายขวาให้มัน balance กันนะครับ อ่า ตั้งแล้วกลับมาปุ๊บเราก็จะมาเจอน็อตฝั่งนี้ ก็จะวัดแล้วแต่ถนัดนะครับใครจะวัดแบบไหนก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็คือวัดจากตรงเกี่ยวตรงด้านด้านนี้จนมาถึงปลายพลาสติกตรงนี้ครับประมาณยี่สิบเจ็ดเซนนะครับยี่สิบเจ็ดเซน ครับผม แล้วก็ใช้ เบอร์สิบสามนะครับไขใครใช้ตัวทีก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดใช้ตัวทีหรือใช้สว่านก็ได้ครับไขให้แน่น ครับทั้งหมดนะครับ หลังจากใส่ น็อตตัวเมียเรียบร้อยแล้วก็จะมีฝาปิดกันรอยนะครับเผื่อขึ้นไป เอาของขึ้นไปวางพวกกระเป๋าอะไรต่างๆก็จะ ไม่ทำให้เป็นรอยได้นะครับ โอเค หลังจากติดตั้งทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะกลับด้านอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะใส่ตัว U ทิ้งไว้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใส่ตัว U จากบนหลังคารถนะครับจะค่อนข้างใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะนั้นเราก็จะใส่ตัว U ทิ้งไว้เลย จัดให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะใส่ตัว U นะครับ อ่าเราจะคล้องตัว U เข้าไปนะครับ คล้องตัว U เข้าไป ตัวนี้เป็นใส่รถที่มีราวนะครับเส้น Fortuner หรือ Pajero รุ่นเก่านะครับ ก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป ครับแล้วล็อกไว้เลย เดี๋ยวเราจะไปปลดจากข้างบนเอานะครับ หลังจากใส่น็อตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะยกขึ้นวางบนรถนะครับผม เราก็จะจับคนละฝั่งนะครับถ้ามีสองคนนะครับก็จะจับแบบนี้
เออถ่ายยัง
แล้วก็ยกยกขึ้นจากด้านหลังจะง่ายกว่านะครับแต่ถ้ามีคนเดียวก็จะ ใส่อีกแบบหนึ่ง นี่ยก โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขึ้นไปปลดตัวยูจากด้านบนนะครับเราจะมีโฟมยางรองด้วยนะครับกันรอย ให้กับราวลูกค้านะครับจะเป็นโฟมยางกันด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ทุกจุดแล้วก็จะมีหมดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปปลดไอ้เจ้าตัว ยู เมื่อกี้นะครับที่เราล็อกมาจาก ข้างล่างนะครับปลดแล้วก็เลื่อนเลื่อนเข้าไปใส่แบบนี้จะง่ายกว่านะครับถ้าจะมาใส่จากด้านบนเนี่ยตัวนายจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ตัวยางรองเราจะมีตัวยางรองด้วยนะครับ ยางรองกันรอยนะครับ เราจะใส่หลวมๆทั้งสี่ด้านก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไป หา balance ตรงกลางแล้วค่อยตั้งนะครับผม แล้วเราก็จะหมุนน็อตให้แน่นนะครับ ครับผมอ่ะ ครับผม เรียบร้อยครับ ต้อง มีโฟมยางรองนะครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ